จะมีวิธีบอกเพื่อนนะ ให้หันไปมองคนหน้าตาดีอย่างไร เชิญครับ
สะกิดค่ะ
สะกิดนะกิ๊กกิ๊กอย่างนี้แหละ
แบบให้
เออเอ้าสะกิด
อะไรอย่างเงี้ย
อันดับหนึ่งเลยฮะเอาล้างมือให้เฟย์ล้างมือลูก
อันดับหนึ่งไปเลย
ไม่นี่ เอารวมกันรวมกัน จับหันหาเลยชี้ให้ดูเลยนะฮะ ข้อสุดท้าย อะไรก็ได้ ถ้าตอบแล้วมีนะฮะ ทีมเราไม่ใช่แค่ได้คะแนนทั้งหมดไปนะ ตอบแล้วมีขึ้นมาทีมเราชนะเข้ารอบโบนัสเลยนะ ไม่ได้ด้วยเฟย์ครับ จะมีวิธีบอกเพื่อนให้หันไปมองคนหน้าตาดีอย่างไรฮะ กรีด เข้ารอบโบนัสนะฮะ ขาเคียร์มีไหมฮะ ขาเคียร์มีไหมฮะ มันต้องไม่มี ขาเคียร์มีไหมฮะ ขาเคียร์มีไหมฮะ เอามาดูกันขาเคียร์มีหรือไม่มี